สวยขนมจีนนะจ้ะข้าวปุ้นแซ่บแซ่บน้ำยาปลากระป๋อง มามามาอย่าดวง แซ่บขนาดได้จ้ะจะใส่ผักสดเยอะๆเลยนะคะดูผักค่ะดูผัก มาเด้อมาเด้อ แซ่บขนาดเด้อโอ้ยบ่มีหม่องตั้งดีๆเลย อาบน้ำเย็นสบายข้างนอกเสียงกับแก้วห้องอับแอะอับแอะอับแอะสิกินข้าวปุ้นให้เบิ่งเด้อบาดนี่เด้อเอามือสวยเอาเลยจ้ะจังแซ่บ ถ้าใส่ซ้อนมันบ่แซ่บซ้อนให้ใส่ สำหรับซดน้ำ แต่ว่าหยิบเส้นน่ะใส่ปากนะเอามือจ้ะมือล้วนๆนะคะ ใส่ผักด้วยนะคะ ผักค่ะผัก แล้วก็ เบิ่งเด้อผัก ผักอีหยังก่อนนี่ ผักขานี่ เบิ่งเด้อเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง มาเด้อยายดวงมามามา แซ่บขนาดนี้ ข่อยคิดฮอดเจ้าตลอดเลยคันข่อยเฮ็ดยามใดแต่ว่าว่าสิบ่กินดอกมันคิดอยากแหม อืม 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 แซ่บไว้เนาะพ่อเนาะ กินดึกๆบรรยากาศดีๆ อืม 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 บ่แม่นหยังหรอก เห็นผักขาสิ เห็นผักขามันเป็นตาแซ่บ เลยคิดอยากข้าวปุ้นบัด แต่ว่าน้ำมันอยากออกไปทาง สมุทรปราการเนาะ หัวเป็นหยัง
เค็ม
<laughs>
มีแต่นะดิ
อืม สมุทรปราการสมุทรสงคราม แถวนั้นจะเฮ็ดนาเกลือ แต่ก็แซ่บอยู่เนาะฟังเนาะ
แซ่บ
เอาหยังมาใส่กันสิพอดี
น้ำปลา
อืม
พอแล้วไง
กินกับเส้นมันก็พอดีเนาะ
อืม
อืมแซ่บๆอืม ใส่แรช radish อืม ปียมา <laughs> คักขนาด อืม
แต่ว่ามันบ่จวดปานใดมันบ่เผ็ด
อ่ะยาหลังให้บ่เผ็ดอยู่
ยายก็บอกว่ามันจวดจวด
อืม
ผักแหม ออนซอนผักมีแต่ก้านใหญ่ใหญ่
แซ่บแซ่บ อืม สามสิบอืม ไม่หลนหด